แต่มันเป็น พัฒนาการ พัฒนาการที่ต้องเป็นอย่างนั้น นะเมื่อกฎหมายเขาว่ามามันก็ต้องเดิน เดินไปตามแนวทางของกฎหมาย มีกฎหมายหลายฉบับของ ของแต่ละกระทรวงที่ สร้างกฎหมายขึ้นมาแล้วแต่ไม่เดินต่อ และการใช้ประโยชน์ ที่จะเกิดประโยชน์กับการพัฒนาประเทศเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ เมื่อมันไม่ได้ใช้มันก็เสียโอกาสนั่งรอเซ็นหนังสือกันไปวันๆมันได้แค่นั้นมันไม่ใช่ มันไม่ใช่เป็นการพัฒนาประเทศ พัฒนาประเทศจะต้อง คิด เอาประโยชน์จากกฎหมายที่เขาเขียนมาเพื่อสังคม เพื่อประเทศชาติ นั่นแหละมันคือการเมืองที่ดี นะครับ
แต่ถ้าเกิดถ้าท่านสมศักดิ์อธิบายแบบนี้นะคะคนก็อาจจะตั้งข้อสังเกตเพิ่มว่าคือถ้าจะพัฒนาแล้วทำไมจะต้องมาลงตรงคุณทักษิณเคสของคุณทักษิณด้วยเรื่องของระเบียบราชทัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มันจังหวะมันลงกันพอดีไงจังหวะมันลงกันพอดี นะ แล้วถ้า โดยปกติ สังคมข้าราชการไทยเนี่ย เขาก็จะอยู่กันไปแบบสบายๆ นะ ไม่ค่อยคิดอยาก จะทำอะไรที่มัน เป็นเรื่องใหม่ๆเพราะเรื่องใหม่ๆก็มันก็หวาดเสียวกับ องค์กรการตรวจสอบ แล้วองค์กรการตรวจสอบบางคนก็ ไม่อยู่ในมาตรฐาน นะฮะไม่อยู่ในมาตรฐาน ถึงแม้คนส่วนใหญ่ก็อยู่ในมาตรฐาน แต่บางทีมันก็ทำให้ คนที่ถูกตรวจสอบสติสตางค์มันเสีย ใช่ไหม สติฟั่นเฟือนไปเลยบางคนเพราะว่า ไม่ ไม่ชัดเจนใน ตัววิชาการหรือว่าในกฎหมาย บางครั้งอ่ะ คือถึงว่ามันมีเด็กฝากเยอะไงเด็กฝากก็ไม่ค่อยเก่งอะแต่มีลูกเส้นลูกฝาก พอไปทำงานกันปุ๊บก็ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยเดินไง ไม่ค่อยพัฒนานี่คือพัฒนาการของบ้านเมือง ที่เป็นอย่างเงี้ย
คนที่เข้าหลักเกณฑ์ระเบียบตัวใหม่น่าจะมีผล ออกมาก่อนปีใหม่นะฮะหรือยังไงฮะ เร็วๆนี้
ถ้าผมผมดูนะว่า แนวทางของการดำเนินการตรงนั้นเนี่ย มันจะเสียโอกาส ของคนอื่น เสียโอกาสของคนอื่นเพราะว่า มัน ถูก ผลกระทบ ข้อมูลข่าวสารออกไปแล้วก็ คนทำงาน เขาคิดว่า ถ้าปัญหามากไม่ทำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขามันไม่ได้บังคับให้เขาทำแต่มันเป็นพัฒนาการของวันเวลาของกฎหมาย นะกฎหมายมันออกมาตั้งแต่ปี หกสิบ ถึงวันนี้ก็ห้าปีกว่า ในมาตราหนึ่งของกฎหมายนั้นน่ะ มาตราดูเหมือนจะเป็นสี่สิบสามบอกว่า เมื่อครบห้าปีมันต้องเอามาสังคายนากันในกฎหมาย ฉบับนั้น ว่ามีอะไรสมดุลไม่สมดุลก็ต้องมาปรับแก้ นี่มันเกินห้าปีไปแล้ว นะเกินห้าปีก็ ถ้าเราไม่คิดจะพัฒนาบ้านเมืองก็นอนอยู่เฉยๆคอยเซ็นหนังสือไปวันๆ แค่นั้นหรือประเทศเราจะอยู่ได้ไหวไหม กับการที่ไม่อยากจะคิดทำอะไร นะอยู่ไปทรงโซนไป อยู่ในตรงนั้นถ้าทุกคนคิดกันอย่างนั้นหมด เราก็เป็นประเทศ ที่คอยใช้แต่ เงินงบประมาณ เงินงบประมาณก็มีน้อยนิดแค่นี้แล้วมันจะไปทำอะไรได้ เราต้องทำอะไรที่มันเป็นการแก้ กฎระเบียบข้อบังคับที่มันพัฒนาสู่ความเป็นสากลทุกด้านไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่ง นะมันก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ยมีอินคัมมากขึ้น ในรูปแบบอื่นหรือช่องทางการหาเงินเข้าประเทศเนี่ยเรา เคยเพิ่มช่องทางการหาเงินเข้าประเทศมากน้อยขนาดไหนในรัฐบาลที่ผ่านๆมาเนี่ย ผมอยู่มานาน สี่สิบ ปีกับการเมืองตรงนี้ผมพูดได้เพราะผมเห็นชัดแล้ว
กับกับประชาชนที่เขากังขาอยู่เนี่ยเราพรรคสามารถชี้แจงประชาชนที่ที่ยังมีข้อสงสัย
โอ้ชี้แจงได้เลยผมก็ชี้แจงได้ทั้งๆที่ผมไม่ได้เกี่ยวเลยนะผมเพราะผมเข้าใจมัน ชี้แจงได้ผมถึงออกไปพูดให้ในขณะที่ ผมดูแล้ว คน ไม่มีใครพูด แล้วมันจะเข้าใจผิดกันไปตลอดผมก็เลยพูดจะมองทิศทางของความตั้งใจดีของ ราชการออกมาส่วนหนึ่งแล้วภูมิคุ้มกันเขาก็ไม่แข็งแรงเขาก็ไม่กล้า ว่าจะเดินต่อแต่ไม่ถ้าการที่ไม่เดินต่อความเสียหายเกิดขึ้นกับคนอื่นๆ ที่เขาควรจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ ทำไม วี ไอ พี ถึงจะต้องมา ถูกจองจำตรงนี้ ก็กฎหมายมันจะเดินไปพัฒนาในเรื่องนี้กับผู้อื่นเขา เขาก็ไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น
ก็มีการมองว่าอย่างนี้คุณทักษิณก็จะต้องอยู่นอกเรือนจำไปตลอดเลยจนกว่าจะได้รับ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
การ อภัยโทษไหมคะ
คือไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าไปถามออกนอกกรอบแนวทางอันนั้นมันเป็นความเฉพาะ นะที่ถามเนี่ย อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงเรื่อง เรื่องของการอยู่นอกอยู่ในเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การตรวจสอบ แพทย์ นะแล้วก็เอกสิทธิ์ส่วนตัวของ การออกไป เยี่ยมเยียน ผู้ต้องขังแต่ละรายเนี่ยถ้าผู้ต้องขังเขาไม่ยอมให้เยี่ยมเยี่ยมไม่ได้หรอก มันเป็นเอกสิทธิ์ที่ ที่ที่เขาบอกว่าเขาไม่เปิดเผยก็ต้องไม่เปิดเผยมันเป็นทุกคนนะนักนัก ผู้ต้องขังทุกคนน่ะที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยแล้วเขาก็จะต้อง ขึ้นบัญชีไว้ว่าในสิบคนนี้มีใครบ้างที่ขอเยี่ยมได้นะเราอยากจะไปเยี่ยมอยากไปตรวจเขาโธ่ ทำได้ที่ไหน ทำไม่ได้ เดี๋ยวก็จะเข้าใจอีกว่าใจไม่กว้างเลยปกปิดไม่ให้เขา มีกฎกติกาอยู่แล้ว ว่า อย่างเวลาน้องๆนักศึกษาเนี่ยที่ถูก จองจำ เราอยากไปเยี่ยมเขาให้เยี่ยมที่ไหน ไม่ให้เยี่ยม โดยเขาเองไม่อนุญาตใครไปเยี่ยมไม่ได้นอกจากทนายความ หรือญาติที่เขาสนิทสนม ไอ้ที่พูดกันก็พูดกันไปนะครับ ในใน กรรมาธิการบ้างอะไรบ้าง
ถ้าดูตามระเบียบแล้วอย่างที่กรรมาธิการเขาจะขอขึ้นไปดู ชั้นสิบสี่เลย
ก็เขาไม่อนุญาตก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเอกสิทธิ์ของ ผู้ป่วย แล้วไปถามเขาเป็นโรคอะไรเจ็บป่วยอะไรเขาไม่ได้เปิดเผยเปิดเผยได้เขาฟ้องตายหา ใช่ไหม ทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะรายใดรายหนึ่ง เปิดเผยไปโดย โดยเราอยากจะเปิดเผยไม่ได้ไม่ได้มันไม่มันไม่ใช่สิทธิของของแพทย์หรือของใครต่อใครใช่ไหมเนี่ย